สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอสมุดประชาชนเทศบาลเมืองทุ่งสงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เทศบาลเมืองทุ่งสงก็ได้รับเกียรตินะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ประจำสำนักงานปปชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองทุ่งสง จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ภายใต้โครงการ สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต สำนักงานปปช ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิกชมรม และผู้สนใจ เพื่อนำไปสู่การร่วมสร้างเครือข่ายของชมรมโดยมีความยั่งยืนต่อไป ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายธนคมเจริญฤทธิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง
เจษฎาสมาธิ นำเข้ามาร่วม
นายกรปณัฐรัตนคต
เปิดศูนย์ หาตอง
เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ
ป้องกันการทุจริตครับท่าน
สำนักงานปปชจังหวัดนครศรีธรรม
รองนายกครับเพราะว่า
ก็คงจะ
ราช และนายเจษฎาสมาธิ
ต้องขอขอบคุณ
ประธานกรรมการบริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต
ท่านอาจารย์เจษฎาสมาธิ นะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปลูกฝัง
เป็นประธานในพิธีค่ะ
ให้เยาวชน ต่อต้านการ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราให้ได้ดียิ่งขึ้นไป
อนุเคราะห์พื้นที่นะครับในการจัดตั้ง ศูนย์ ศูนย์การเรียนรู้ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆของศูนย์เราเนี่ยก็คือว่าการป้องกันการทุจริตครับท่าน รองนายกครับเพราะว่า เราเน้นเรื่องของการป้องกันการทุจริตนะครับโดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็จะมีช่องทางในการ เข้าถึงข้อมูลในการพูดการคุยกันทางสื่อต่างๆนะครับก็ ศูนย์เนี้ยก็เราเรา ตั้งขึ้นเพื่อสาธารณะนะครับแล้วก็เรา ได้พื้นที่สาธารณะตรงนี้ก็บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการเลยนะครับก็ต้อง
ในส่วนต่อไปนี้เราก็คงจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับเทศบาลในเรื่องการป้องกันการทุจริตนะเราไม่เน้นเรื่องการปราบปรามนะครับเราจะเน้นเรื่องการป้องกันเพราะว่าเวลามองเรื่องการทุจริตอย่ามองแต่เทศบาล นะต้องมองไปถึงหน่วยงานต่างๆทั้งอำเภอทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวพันกันไปหมดนะเพราะเรื่องเหล่านี้เราถึงได้มาจัดตั้งศูนย์ เรียนรู้ ของสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ขึ้นมาเพื่อให้คน ทุ่งสงเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ไม่ได้ปิดกั้นคนนอกเขตเทศบาลนะเรายังเปิดให้คนนอกเขตเทศบาลสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้แล้วคิดว่าห้องสมุดของเทศบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นคนภายนอกเข้ามานะไม่ได้ว่าถ้าคนอยู่รอบนอกชานเมืองไปแล้วห้ามเข้านะเทศบาลเองก็ใจว่างให้คนทุก ทุกที่ทุกสถานที่ที่จะมาหาความรู้จากห้องสมุดของเทศบาลนั้น ศูนย์เรียนรู้ของสตรองเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ที่ถูกจัดขึ้นเป็นแผนกหนึ่งในห้องสมุดของเทศบาลจังหวัดโทษเทศบาล เมืองทุ่งสงนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้ความสะดวก นะแก่ ประชาชนในเรื่องที่จะมาสืบค้นองค์ความรู้ด้านต่างๆครับผมขอขอบคุณมากครับ ครับ
พิรยารายงานจากหอสมุดประชาชนเทศบาลเมืองทุ่งสงค่ะ